ได้แล้วครับ
เฮ้ย
มาเดี๋ยว
You happy?
Bye bye.
Reason to be jolly, la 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 la. Don we now our gay apparel, la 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 la. Cast away the old year passes, la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Weather, la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel.
มันต้องมีอะไรค้ำอยู่
We won't go until we get some. We won't go until we get some. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ขวา
โดยสารขาออกแห่งนี้นะครับที่ชั้น สี่ ประตู ห้า ใจกลางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแห่งนี้เลยนะครับโดย Exceptional service that we provide in in line with the slogan Airport of Smiles. When the time of happiness arrives, the Christmas tree will sing and will shine the colors of glorious happiness over the airport. The passengers will be สองพันสิบห้า อย่างเป็นทางการนะครับ เพื่อเป็นการเปิดต้อนรับต้นคริสต์มาสให้มีชีวิตและขึ้นมามอบความสุขให้กับผู้โดยสารทุกคนนะครับในท่าอากาศยาน พร้อมไหมครับท่านบอกพร้อมมานานแล้วนะครับอย่างเมื่อเราเล่นนะครับ ข้างล่างพร้อมไหมครับ พร้อมโอ้ปีใหม่เสียงแค่นี้เองเลยครับพร้อมไหมครับสี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังให้กับ สิบห้า ครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งให้กับนักแสดงของเราด้วยนะครับ โอ้จริงๆผมก็ทำพิธีกรมาเยอะนะครับตลอดชีวิตนี้นะครับต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งสถานที่ที่ไม่เคยคิด
รับได้เลยค่ะคริสต์มาสของขวัญค่ะ รับได้ทุกท่านค่ะ คริสต์มาสของคุณ